สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Live วันนี้เราอยู่กันในเกม Five Star นะครับ ในคลิปรีวิวระบบเกมนะฮะเออวันนี้เป็นวันที่ สอง เดือน หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกม Five Star Serve Global เปิดให้เล่นแล้วนะฮะ แล้วก็ก่อนที่ Serve Global จะเปิดเนี่ย คือเซิร์ฟเกาหลีมันเปิดมาได้ประมาณเกือบปีแล้วนะ ก็รอมานานเหมือนกันนะครับ ถึงจะได้เล่น แล้วระบบในเซิร์ฟ Global เนี่ยนะครับ แตกต่างจากเกาหลีบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเซิร์ฟ Global มีอะไรบ้างนะครับหน้าจอทั้งหมดนี้นะฮะก็จะมีตัวละครนะครับสวมใส่ชุดป้องกันอาวุธนะครับ แล้วก็อัพเลเวลได้ตรงหน้าจอนี้นะเรามาดูกันก่อน ชุดอาวุธจะมีอยู่ หก ชิ้นนะครับ แล้วก็เครื่องประดับก็จะมีอีก หก ชิ้นนะฮะก็ลองคลิกเข้ามาดูด้านบนนี้นะ บางคนอาจจะพลาดตรงนี้ไปนะครับ ด้านขวามีอีกนะฮะ แล้วก็ตัวละครสามารถอัพเลเวลได้โดยใช้ขวดน้ำยา นี่นะฮะ อัพเลเวลขึ้นไปได้ ปื๊ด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 เลยนะครับ เอ่อ อัปเกรดดาวตรงนี้นะ rank up ครับ ใช้ผงนี้นะครับในการอัปเกรดดาวแล้วฮะ แล้วก็ตัวละครที่เกรดสูงกว่าจะใช้ผงเยอะกว่านะครับ ต่อต่อดาวที่เพิ่มขึ้นนะ ก็อย่างเช่นสมมุติว่า สมมุติว่าตัวละครหนึ่งดาวสีฟ้านะฮะ เราจะอัปเกรดเป็นสองดาว เราใช้ผงยี่สิบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหนึ่งดาวสีเขียวนะครับ จะใช้อยู่ที่สิบห้านะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ ไอ้ผงเนี่ยก็ได้จากการเอาอาวุธชุดป้องกันเนี่ยไปย่อยทิ้งก็ได้ผงนะ อาวุธชุดป้องกันก็จะมี craft ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็น craft อาวุธชุดป้องกัน ซึ่ง craft ได้เยอะมากครับ เป็นไปตามเกรดเลยนะ รองเท้า เอ่อ เรามาดูหมวก นี่นะครับ นี่มีเกรดสีแดงด้วยนะ แล้วก็สีฟ้าครับ สีเขียวก็ไล่ลงมาจนเป็นสีขาวนะ ก็วัสดุก็ตามนี้ครับ สีขาวเนี่ยจะอัปเกรดง่ายหน่อย ใช้แค่หนังนะฮะก็อัปเกรดได้ละ ถ้าขึ้นเขียวไปก็จะมีของเยอะขึ้นนะครับ ก็ของพวกนี้มันจะ drop ด่านด่านหลังๆนะครับ ให้ลุยไปด่านหลังๆ แล้วก็ใน dungeon สีเลือดก็ drop ด้วยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น summon นะครับ แล้วก็ shop อันนี้เป็น shop store ของการเติมเพชรเติมตังนะครับ ซื้อของ แต่ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Market นะครับ จะมี สอง อัน Store แล้วก็ Market นะครับ Market นี่จะเป็นของผู้เล่นกับผู้เล่นด้วยกันเองนะครับ drop อาวุธชุดป้องกันมาแล้วก็เอามาขายนะครับ หินเอ่อใบตีบวกก็เอามาขายได้นะครับ แต่ว่าของที่จะขายอ่ะจะต้องเป็นรูปตาชั่งด้านขวาล่างนี้นะครับ ตรงนี้ถึงจะขายได้นะบางทีเราเปิดกล่องออกมานะครับ เปิดกล่องสมบัติตอนลงดัน สีเลือดนะครับ มันจะได้กล่องสมบัติสุ่มของมา แล้วของอ่ะมันก็จะสุ่มมีโอกาสออกเป็นของที่เอามาเทรดได้นะฮะ เอ่อถ้าถ้าเราอยากซื้อนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ มีอาวุธทั้งหมด มีอะไรใครขายอะไรบ้างนะครับ ณ ตอนนี้ที่ผมเปิดทำคลิปนี้นะครับ เขาเปิดได้แค่ยังไม่ถึงวัน ก็เนี่ยนะครับ มีแต่ของไอ้สีขาวนะครับ ถ้าเป็นอาวุธ ในส่วนที่ sell อันนี้คือคือส่วนที่ผมเอาขายไว้นะครับ ค่าเงินของการขายก็จะเป็นเพชร ใช้เพชรตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าคนที่ไม่อยากเอาหาของมาขาย อยากจะมาซื้อ ก็เติมตังค์เอาเพชรส่วนนี้มาได้เลยนะ แต่กลับกันนะครับ คนที่ไม่เติมตังค์สายฟรีนะครับ สามารถฟาร์มอาวุธชุดป้องกันมาขายเพื่อที่จะเอาเพชรมาได้นะ เพชรก็เอาไปใช้อะไรได้ใน shop ทุกอย่างเหมือนเพชรเติมนะครับ นี่นะ ก็สามารถตั้งราคาเองได้เลยนะครับ สีเขียวสีนี่นะครับ ตั้งเวอร์ๆก็ได้ แต่ถ้าเราตั้งเวอร์เดี๋ยวเรายกให้ตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นส่วนที่ขายไปแล้วนะครับ ต้องรอเกรดมันหมด แล้วก็ผมถึงจะเก็บตังค์ได้นะ ก็โดนหักไปสอง สองเพชรนะฮะ แต่ตอนวางเสียตังค์ด้วย อ่า ผมลองวาง โอ้ วางนี่ไม่ได้ วางนี่ดีกว่า เอ่อ สมุดตีบวกนะครับ ใบตีบวก ผมขายเต็มแม็กเลยนะฮะ สิบล้านนะฮะ เก้าเก้าเก้า เนาะ มันจะเก็บภาษีไปเนี่ยครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน เก็บภาษีไปเท่ากับเพชรที่จะได้เลยนะ ลองขายสัก แคนเซิลนะ ลองขายสัก ห้าพัน ห้าพัน ก็เก็บเงินไปหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับ นี่เก็บไปห้าหมื่น กลับกันถ้าเกิดว่าเราขายสัก เออขายเสื้อบ้าง ขายสัก หนึ่งร้อย ร้อยเพชรนะครับ ก็ใช้ หนึ่งพัน โกในการวางเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะหักภาษีอีกนะฮะ ก็อย่างเมื่อกี้ก็โดนหักไปอีก สองเพชรใน ห้าสิบ นะครับ ก็ร้อยละสี่เนาะ โอเค นี่เป็นตลาดซื้อขายนะครับ อันนี้ history นะครับ ซื้อขายอะไรไปก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เอาละครับ ถัดไปก็จะเป็นโหมดด้านซ้ายนี้นะครับ ตรงนี้จะเปิดมาแค่ด้านซ้ายอันเดียวก็คือ Arena นะครับ Colosseum กับ Tournament เนี่ยยังไม่เปิดนะครับ Arena ก็เข้าไปสู้กับทีมที่เขาวางไว้ แล้วก็วันหนึ่งจะมีตั๋วให้สิบใบนะฮะ ก็สู้เลยครับ แล้วก็ไต่แรงขึ้นไป มีรางวัลแรงนะครับ นี่นะครับ รางวัลของการขึ้นเกรดไปเรื่อยๆก็จะได้ใบสุ่มนะครับ ใบสุ่มสี เอ่อ สีเทา เอ่อ สีขาวกับสีฟ้านะครับ สีเทากับสีฟ้า ถัดไปก็ dungeon นะฮะ dungeon ของเกมนี้จะมีอยู่ สี่ ประเภท ก็ดันสมุด อี เอ็กซ์ พี ไอของ skill นะครับนี่ ทุกๆวันเขาจะสลับนะครับ วันนี้เป็นวันของธาตุน้ำบอสเป็นธาตุน้ำนะ แล้วก็จะนี่ยิ่งลงชั้นสูงนะครับ โอกาสที่จะ drop ก็จะมี สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ใบ เล่มเล่มนะฮะ ชั้นล่างสุดก็ ห้าถึงสิบ เล่มเนาะ ไอ้ล่างสุดเลยคือชั้น หก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เล่มนะครับ ก็ตามเลเวลของตัวละครเราเลยเนาะ ถัดไปก็เป็นดันเงินครับ เข้าไปสู้กับกอบลิน ตีเท่าที่ตีได้ครับ แล้วก็จะได้เงินมานะครับ ก็มีเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถัดไปก็จะเป็นดันสีเลือดนะครับ dungeon สีเลือด ดันนี้น่ะจะเป็นดันที่เราเอาตัวละครลงไป ห้า ตัวนะครับ แล้วก็สู้ศัตรูเป็น wave wave ไปนะครับ สามารถซื้อ buff ได้โดยใช้เหรียญทองแล้วก็เพชรนะครับ buff ก็จะเพิ่ม Attack นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่ม drop rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ควรซื้อ buff ก่อนนะครับ ลงไปเขาจะให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง เราตีไปกี่ wave ก็ช่าง ถ้าเราตีมอนไปเร็วนะครับ เคลียร์ไปเร็วเราก็จะได้ค่ามอนเยอะ เราก็จะมีโอกาส drop ของเยอะมากกว่านะครับ ของก็จะมีนี่ครับเยอะแยะเลย มีอาวุธช่วยป้องกันที่จะสามารถนำมา trade ได้ด้วยนะ มันสุ่มนะฮะ เนี่ยพวกนี้สุ่มนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจของชั้นสองด้วย ในนี้นะครับ ในกล่องแดงเนี่ยมีโอกาสได้กุญแจชั้นสอง ซึ่งเอาไปขายได้นะฮะ แต่ผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้เขาตั้งราคากันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นวัสดุครับอาวุธช่วยป้องกันนะ ในกล่องนี้ ดันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ แล้วมันก็จะตีไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเราแพ้เขาก็ออกนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นไต่หอครับ ขวาสุด ไต่หอก็จะเป็นนี่นะครับ แต่ละฉากอย่างฉากเนี้ย for ชั้นยี่สิบเอ็ดเนี่ย ใบสุ่มสีฟ้าสีขาวสองใบนะครับ แล้วก็หินอัพเอผงอัปเกรดอีกยี่สิบห้าชิ้น ถัดไปก็จะเป็นตามนี้ครับ สมุด skill ยี่สิบห้าอันนะฮะ หอคอยมีให้เล่นกระจุใจเลยนะ ชั้นสูงได้ใบสุ่มสี <laughs> ตั้งแต่นี้จนถึงสีทองนะครับ สีขาวถึงสีทอง หอคอยมีหนึ่งร้อยห้าสิบชั้นครับผม สุดๆไปเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบชั้นฮะ ใบทองแน่นอนหนึ่งใบนะครับ การันตีสีทองเลย คงจะอีกนานครับเนี่ย ถัดไปก็จะเป็นฉากโหมด Adventure นะครับ โหมด Adventure ก็คือโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ของเกมก็จะมีเนื้อเรื่องให้ให้เราดูด้วยนะ แล้วก็ฉากเนี่ยจะมีอยู่ตอนนี้จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ map นะครับ สี่ map แต่ว่าข้างในจะเป็นฉากย่อยอีกเยอะแยะเลย เออ ตอนนี้ผมถึงฉากที่สองนะครับ นี่ วาฮาลา ดุกดอมนะครับ แล้วก็เข้าไปกดคลิกเข้าไปได้ จะมี quest ที่เป็น quest ในเรื่องที่จะทำให้เราผ่านไปนะครับ แล้วก็จะมี quest รองบานเลยนะครับ สีฟ้าสีแดงเนี่ยเป็น quest รอง sub quest นะครับ คลิกดูได้ว่า เออ quest รองได้อะไร อันนี้คงเด้งกลับไป map เดิมนะฮะ นี่นะ ได้ใบตีบวกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เงิน สองพันห้าร้อย กับ อของที่เอาไว้ตีอาวุธนะครับ อืม ลองเข้าไปลุยกันเลย เดี๋ยวดูระบบการต่อสู้กันตรงนี้เลยนะฮะ การต่อสู้จะเป็น Turn Based rpg นะครับ แต่ละตัวละครก็จะมีการโจมตีไม่เหมือนกันนะครับ ดูที่ skill อย่างตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าที่ผมเลือกตอนแรก ถ้าธรรมดาจะตีหนึ่งเป้าหมายนะครับ ท่าที่สองจะตีหนึ่งเป้าหมายแล้วโดนตัวหลังด้วย ท่าที่สามก็จะตีเป็นแถวแนวนะครับ ตัวละครทุกศัตรูก็จะวางได้เก้าช่องของเราก็จะวางได้เก้าช่องนะครับ บางทีอย่างสมมุติว่าตัวฮิวอ่ะ มันฮิวได้แบบนี้กากบาท ถ้าเราวางตัวละครได้เป็นกากบาท เราเราก็จะสามารถฮิวได้สี่ตัวเลยห้าตัวเลยนะครับ แต่เงี้ยก็จะสามารถฮิวแบบนี้ได้ นี่นะ แบบนี้กับแบบนี้ ว่าแต่บางทีอ่ะเราไม่สามารถเอาตัวที่เป็นตัวละครอย่างพวก knight เนี่ยไปวางด้านหลังได้นะครับ พวก knight เนี่ยจะวางได้แถวด้านหน้า นี่นะ พวกพวกนักรบใช้อาวุธนะครับ ส่วนพวก assassin นั้นมันจะวางได้แถวกลาง มันก็เลยจำกัดให้เราต้องเลือกตัวละครให้ดีๆนะครับ พวกนักเวทต่างๆก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ โอเค ลองเข้าไปลุยกันนะฮะปิด auto
立てよ、守護せよ。
โอเค จัดเป็นหนึ่ง skill ก่อนละ ด้านล่างนี้จะเป็นลำดับของการโจมตีนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขก็จะตามนี้ฮะ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ตีเลขหนึ่ง นี่นะฮะ skill พวก assassin นะครับ จะต้องรอเกจขึ้นเป็นจุด แต่บางตัวจะใช้เกจเป็น mana นะครับ ก็โจมตีธรรมดาไปหนึ่งตัว นี่นะเขาจะบอกว่าหนึ่งตัวก็ตีตัวไหนก็ได้ นี่ตามที่สีสีเหลืองเนี่ยตีได้หมดเลยนะครับ assassin มันจะโดดไปตีตัวหลังได้ด้วย ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้สามารถใช้ skill ได้ละ ก็ตีหนึ่งตัว แล้วก็โดนตัวที่สองด้วยนะฮะ ตีตัวนี้หรือตีตัวบน ตัวบนมันจะไม่มีตัวมอนยืนอยู่ตัวที่สองเนาะ เราก็ต้องตีตัวล่างนะครับ จะได้โดนตัวนี้ด้วยเนาะ นี่นะครับ skill ของตัวนี้ตีเป็นแนวนอนนะฮะ เฮ้ยแนวตั้งสิ
逃げられないわよ。
สองตัวครับ อ่า อันนี้จะเป็น heal นะครับ แล้วก็ลบลบเอฟเฟกต์ลบเอฟเฟกต์แล้วก็ heal นิดนึง ก็โจมตี Assassin ครับ จะกระโดดไปได้ Assassin อ่ะ มันจะอ้อมไปตีด้านหลังได้นะฮะ เอาตีตัวนี้ก็แล้วกัน
よそ見しない。
เนี่ย shield นะครับ ตัวโล่ แทง แล้วก็โจมตี heal นี่นะครับที่ผมบอกเป็นกากบาท ถ้ากดตรงนี้ก็ heal ได้สามตัวสี่ตัวนะฮะ กดตรงนี้ก็ได้สามตัวแนวนอน อ่ากดตรงนี้
光明者のお望みです。
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ auto ได้เลยนะครับ ความเร็วสองเท่าได้ด้วย นี่มอนมันมีสอง wave นะนี่บอลมีสอง wave มีระบบท่าเข้าเกี่ยวข้องด้วยนะ ก็ไฟชนะพืชนะครับ พืชหรือลมนี่แหละ แล้วก็พืชชนะน้ำนะครับ น้ำชนะไฟ แล้วก็แสงมืดชนะธาตุกัน แล้วก็ไม่แพ้กันนะครับ สองอันนี้ไม่แพ้กัน
私が教える番。私の剣でお前らを断罪しよう。
ในส่วนของฉากเนื้อเรื่องนี้ถ้าเราผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเลยนะครับ กลับมาวนเล่นไม่ได้แล้วนะ
逃げられないわよ。
แต่มันจะเป็นระบบของ เอ เอฟ เค ไว้แทนนะ
光のご加護を。
โอ้โห เว็บที่สองมอนบานเลย คือฉากนี้ผมก็ยังไม่ได้ผ่านนะ เพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันคือจะมีตัวแบกอยู่ตัวเดียวครับ ทีมผม
私が教える番。光のご加護を。
ชัวร์
逃げられないわよ。私の剣でお前らを断罪しよう。
แนะนำตอนเล่นนะครับ ปรับตรงนี้เป็น off Battle Camera Movement นะครับ ไม่งั้นมันจะซูมไปซูมมาแล้วเวียนหัว อย่างนี้มันจะไม่ซูมครับ จะไม่เวียนหัว โอเค เรียบร้อยครับผม อ่า แล้วก็จะรับรางวัลของที่เขาบอกไปเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไอ้โหมด เอ เอฟ เค ที่ผมบอกไว้ คือถ้าเราผ่านฉากไปนะครับ ฉาก story ไปเนี่ย มันจะมี dungeon ให้เรานะ dungeon เนี่ยจะเข้าไปเก็บดาวได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บดาวหมดอ่ะ จะได้ของ เดี๋ยวกลับเข้าไปดู จะได้ของนี้ด้วยนะครับ นี่ ถ้าทำดาวหมดนะ แล้วก็การ เอ เอฟ เค ไว้เนี่ย การที่เราเคลียร์หนึ่งฉากนี่นะครับ ก็จะเพิ่มอัตราการ drop ของ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ไอ ดี นะครับ แล้วก็เงินนะฮะ แล้วก็ผง ผงเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี กับของให้ได้เวลาเราจะเก็บรางวัล เอ เอฟ เค ตรงนี้นะ ผงเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านบนนี้นะ นี่เนาะ โอเค อ่า ตอนนี้ผมเล่นจนถึงฉาก ห้าขีดสิบหก ตรงนี้เข้าไปดูกัน เราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ ผมยังเก็บไม่ได้สักดาวเลยนะครับ แต่ผมได้ อี เอ็กซ์ พี ของในส่วนนี้ไปนะครับ ในส่วนของดาวเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ สามารถเข้าไปนะครับดูอีกทีหนึ่งเมื่อทีมเราเก่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมาทำข้อแม้ทำให้ดาวมันครบ แล้วก็เก็บของไปนะครับ นี่ก็จะมีข้อแม้ ก็ไม่ตายทั้งห้าตัวนะครับ เคลียร์ภายใน สามสิบ turn นะครับ แล้วก็ เอช พี ไม่ลดต่ำไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ทีมมันยังไม่แกร่งพอนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถผ่านไปได้นะ เพื่อที่จะได้ข้าม chapter ต่อไปได้นะ ถ้าเกิดเราเก็บดาวครบก็ได้ใบสุ่มสีเขียว เออ สีฟ้าไปเลยนะฮะ นี่ตามนี้ทุกฉากจะมีของรางวัลให้นะ แล้วก็พอเราทิ้งไว้นะครับ หยุดเครื่องปิดเครื่องไม่ได้เล่นหรือว่าเล่นก็ตามนะครับ เวลาก็จะเดินไปเรื่อย อี เอ็กซ์ พี ของพวกนี้ก็จะได้ตามนี้นะฮะ พอเรากดรับ เขาจะแจ้งมาว่าให้ตามนี้ แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มนะครับ เราใช้ผงเพิ่มเข้าไป นี่นะครับ ผงที่อยู่ด้านบนนี่นะครับ เขาบอกว่าจะใช้ไปอีก สองพันแปดร้อยสามสิบ ผมมีอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าๆ จะทำให้ Character อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้บวกเข้ามาตรงนี้ ส่วนที่บวกนะ นี่นะ บวกตรงนี้ ได้อีกเท่าหนึ่งอ่ะ ทุกอย่างได้เท่าหนึ่ง นี่นะครับ ยกเลิก กด นี่ อ่ะ ผมกดเลยนะ ปึ๊บ นี่ได้ของมาด้วยนะครับ ขายได้ด้วย <laughs> โอเค ถัดไปนะครับ raid boss raid boss มันก็จะเปิดเป็นเวลานะครับ นี่ ตามนี้เลยอาจจะบวกลบเวลาไทยอีกนิดหน่อยนะครับ เข้าไปก็จะมีของรางวัลเยอะแยะนะครับ คือทุกตัวนะครับ บอสทุกตัว เอ่อ ช่วยกันตีนะครับ นี่ ตอนนี้เลือดอยู่แค่นี้นะ ตอนนี้เวลาน่าจะหมดไปละไอ้ตัวนี้ ไม่ตายมั้งเนี่ย ถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นดันนะครับ เข้าไปแล้วก็จะเข้าไปตีของข้างในจะเป็น เข้าไปดูกัน ก็จะมีโอกาส drop นะครับ ไอเทมที่จะได้พวกแหวนชุดป้อง เอ่อ แหวนสร้อยกับไหลนะ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเปิดเป็นเวลานะครับ ก็เหลือเวลาอีก สามสิบเก้า นาทีนะครับ ในดันนี้ ไอ้นี่ดิ นี่เหลือเวลาเท่ากันนะครับ เลือกลงไปได้ อืม โอเค ถัดไปนะครับ เรื่องของตัวละครสุดท้ายเลย ตัวละครของเกมนี้สูงสุดอยู่ที่สีม่วง
光の啓示に従って
นะครับ สีม่วงคือ Legendary
私こそが正
แต่ว่าในตู้ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีตัว Legendary นะครับ ที่ผมทำคลิปนี้นะ ยังไม่มีตู้ แล้วก็ในใบสุ่มก็ยังไม่มีนะครับ ตัวสีม่วงนี่นะ มีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด ตัวนะ สูงสุดจะมี unique อยู่ที่สีทองนะครับ
光の啓示に従って
จะมีในตู้ แล้วก็ใบสุ่มนะครับ
私こそが正義である。
จะมีโอกาสได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้สีทองนะครับ สีทองขึ้นไปแล้วก็ Legend ก็จะน่าจะเหมือนกันนะ สีทองเนี่ย
光明者の名のもとに
ให้เรามากดตรงนี้นะครับ การันตี summon นะครับ ส่วนตัวละครที่ผมว่าสีม่วงอ่ะ
光の啓示に従って。
มันยังไม่มีในตู้ อาจจะเป็นที่ต้องเอา unique มาผสมกันนะครับ ให้สุ่มสีม่วง ซึ่งโหดร้ายมากนะครับ ตรงนี้โหดร้ายมาก เพราะว่าการสุ่มไม่ชัวร์นะครับ อย่างสมมุติว่าเอาไม่สมมุติละอ่ะตรงเนี้ย unique นะครับ จะมีโอกาสได้เอ่อ legendary นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น point ของ สิบ ครั้งก็คือใช้ทองอ่ะสี่ตัว สิบ ครั้งนะครับ สี่สิบ ตัวก็การันตีตัวม่วงให้เลยหนึ่งตัว แต่มันจะได้เป็นทองหรือม่วงนะครับ ถ้าเราสุ่มแบบนี้นะ นี่นะ สมมติผมใส่เขียวเข้าไป เขียวสี่ตัวจะมีโอกาสได้เขียวและฟ้านะครับ ซึ่งผมเคยสุ่มในคลิป HappyGachaDay ไปแล้ว ไม่ได้ฟ้าเลยนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่บอกว่าได้เท่าไหร่นะ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เกมนี้ตัวละคร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บใบสุ่มก่อนคลิปหน้าเดี๋ยว HappyGachaDay กัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบาย